การทายทักษะดาวมหาจักรเป็นดาวกุมลัคน์บริวารเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. มีศักดิ์สูง มีชื่อเสียงเด่น 2. จะได้เรียนวิชาความรู้สูง 3. เฉลียวฉลาด มีสมองไว 4. เป็นที่รักของเพื่อนๆ อายุเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. จะมีผิวพรรณสง่า สะอาดสะอ้าน 2. ไม่ค่อยเจ็บป่วย 3. ถ้าเป็นหญิง จะมีรูปร่างสวยงาม น่ารัก เดชเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. มีอำนาจในการบริหารงาน ได้เป็นหัวหน้างาน 2. ทำงานมีประสิทธิภาพ 3. มีวาสนา 4. เป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. มีนิสัยละมุนละม่อม พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีเสน่ห์ 2. มีหลักฐานสมบูรณ์ มูละเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. เป็นคนเงียบขรึมใช้สมอง สุขุม 2. ร่ำรวยทรัพย์สิน อุตสาหะเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. เป็นคนขยัน หมั่นเพียร ไม่ท้อแท้ 2. จะเจริญในโภคทรัพย์ 3. อุดมด้วยวิชาความรู้ มนตรีเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. มีวาสนาได้เป็นใหญ่ มีเกียรติ 2. มีครอบครัว วงตระกูล ใหญ่ กาลีเป็นมหาจักรกุมลัคน์ 1. ดีทุกประการ ทำชั่วกลับได้ดี 2. มีชื่อเสียงเด่นรุ่งโรจน์
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ